ดีจ้า ปรียาคนขยันจ้า ขีดหน้ากระติบจ้า กระติบลายดอกแก้ว แผ่นที่สองจ้า นี่ก็สองคือกัน แต่ว่าเราบ่บ่วางจั่งซี้เลยจ้า วางเฉียงเฉียงแบบนี้ เปิดออกจ้า นี่ก็ตัวนี้ใส่ นี่ใส่แล้วแล้วจ้า นี่ก็เปิดออกคือกันจ้า ก็ยัดใส่เลย นี่เราก็ก้มลงจ้ะ ข้างใน ข้างในเราก็เอาลงคือกันจ้ะ นี่ก็แล้วแล้วจ้าหน่วยหนึ่ง อันนี้ฝา ตัวนี้เป็นหน่วย สองอันนี้เป็นหน่วยหนึ่ง เราก็มาใส่กัน เดี๋ยวเราก็จั่งไปเย็บ ไปเย็บอ้อมนี่ล่ะจ้ะ แล้วก็ใส่ฐานเพิ่น เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเย็บแล้วเราจะมาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณนะคะที่มารับชม ขอบคุณและสวัสดีจ้า